แจ๋วเลยนะดี ดี ดี นะ <laughs>
ใครเป็นคนคิดเนื้อ เราคิดเองหรือว่าให้เฮียกู้เขาช่วย
ก็คือผมจะปรึกษากับเฮียว่าเฮียเนี่ยหลวงตาเขามี เนื้อ
อืม
ผงเนื้อน้ำมันเนื้อเป็นสีผึ้งอ่ะที่เขาทำมาซึ่ง
อืม ครับ
เป็นเมตตามาก
อืม
ผมเลยถามเฮียว่าปรึกษาเฮียว่า
อืม
สามารถทำมวลสารอะไรได้ไหม
ครับ
เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของท่าน
ครับ
เฮียบอกทำได้
อ๋อ อ๋อนะฮะเท่ากับเฮียกู้นอกจากจะเป็นคนทำแล้วยังช่วยนะช่วยไอเดียเขาด้วยออก
ครับ
อันนี้ไอเดียนี่ต้องครูบาอาจารย์เป็นผู้ให้
ไอเดียแนวคิด อ๋อครูบาอาจารย์ให้
เขาก็สอนมาให้อยู่แล้ว
สอนเฮียกู้มาอยู่แล้วเฮียกู้ก็เอามา
นะสอนมาอยู่แล้ว เอามาประยุกต์ได้นะฮะ
ประยุกต์แล้วก็บอกกล่าว
นะ
แล้วเสนอคุณเอาเนื้อนี้ไหมเอาแบบนี้ไหม
นะ ครับ ครับ
ถ้าเอาเนี่ยผมทำได้
นะฮะ
อ๋อ
เขาให้อย่างเช่นว่าเขาอย่างนี้ก็มีขี้ผึ้งสีผึ้งขาวมาเราก็เอาสีผึ้งขาวมาประยุกต์ทำอย่างนี้ได้
ครับ อ๋อเขาต้องมีมาด้วย
นะ เขาต้องมีมา
เขาต้องมีมาอยู่ๆเนี่ยจะมาให้เราออกทั้งหมดเนี่ย
นะ
คงไม่ได้
ก็ครับ
นะท่านต้องมีมาด้วย
มีมาอยากได้อะไรก็บอกมา
อยากได้อะไรก็บอกมาเฮียจัดให้
นะ ครับ
นะฮะโอ้โห
เดี๋ยวพอถ้ามันแห้งจะไอ้นี่เสริมอีกนิดถ้ามันแห้งอ่ะจะเป็นกลิ่นสีผึ้งขาวของหลวงตาที่ใช้จะเป็นกลิ่นมะพร้าวอ่ะ
ครับ อ๋อ
หลวงตาจะใช้มะพร้าวเป็นหลักที่ทำสีผึ้งขาว
สีผึ้งขาว
จะมีกลิ่นหอมกลิ่นมะพร้าวเลยถ้าเดี๋ยวรอแห้งก่อนรอแห้งให้สนิท
อ๋อ โอ้ฮะรอแห้งสนิทนะครับนะ
ทีนึง
เดี๋ยวอันนี้หลายๆท่านนะครับถามมา
อืม ครับ ครับ
คำว่าสีผึ้งเนี่ยสีผึ้งเนี่ย
อืมอืม
หลายๆท่านกลัวว่าเวลาเอาไปเลี่ยม
อืม
นะฮะจะละลายหรือเปล่าเพราะว่าสีผึ้งไง
เออ อ่า
เดี๋ยว ให้ทางอาจารย์กู้
อ๋อ
อธิบายให้ฟัง
ไม่ผมเสริมอย่างนี้นิดหนึ่งคือว่าเฮียกู้นะบางคนเนี่ยเขาเอาไว้หน้ารถ
ครับ
นะฮะอย่างอะไรบางอย่างเนี่ยพอไปวางหน้ารถเนี่ย
ให้เป็นมงคล
มันแต่มันละลายเพราะมันโดนความร้อนนะมันก็ละลายอย่าง
นะ
องค์เนี้ย ละลายไหมเฮียกู้
ถ้าไปวางตอนนี้ละลายสิ
ละลาย
นะเพราะว่าเป็นสีผึ้ง
ฮะ เออ
แต่ทีนี้ถ้าให้อายุเนี่ยให้เลยไปแล้ว 4-5 เดือนไปแล้วทีนี้จะไปถูกน้ำลุยน้ำลุยไฟอะไรก็ไม่เป็นไร
คือให้เซ็ตตัว
ให้เซ็ตตัวหน่อย
เซ็ตตัวหน่อย
จะแข็งเหมือนหินเลย
โอ้นะเพราะว่าเฮียกู้มีสูตรในการผสมอยู่แล้วแต่ต้องใช้เวลาให้มันเซ็ตตัว
ครับครับ ให้เพราะว่าแห้งช้า
แห้งช้า
พอเนื้อน้ำมันให้แห้งช้า
เนื้อมันแห้งช้านะแล้วเวลาแห้งจะเป็นสีลักษณะอย่างนี้ไหมเฮียกู้
สีจะอันนี้จะขาวขึ้นแล้วก็จะนวลและจะเงา
อ๋อจะเงาแบบ
จะเงาเหมือน
คล้ายๆมีน้ำมัน
เป็นสีผึ้งเงาเงาขาวขาว
เป็น อมน้ำมันไว้อย่างนี้นะฮะอ๋อนะครับเนี่ยฮะนะ
ครับครับครับ
นี่ นี่นะฮะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมค่อยไล่คำถามนะฮะเพราะว่าคำถามถามมาเยอะเลยรุ่นนี้นะฮะ มีตะกรุดเงินไหมจองได้ยังไงครับอาจารย์เดี๋ยวคำถามมีเยอะนะครับเดี๋ยวผมคำถามเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางผู้สร้างเขาเป็นคนตอบนะครับนะเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยมาบอกตรงนี้ก่อนว่าไล่ไปทีละเนื้อให้จบเนื้อเพราะว่าจริงๆเราไล่ไปรอบแล้วนะฮะแต่ว่าภาพไม่ชัดเพราะว่าทางนั้นเขาชูภาพมานะกล้องเนี่ยสลับไปสลับมามันเลยไม่ชัดนะผมมาให้ท่านดูชัดๆแบบนี้ก่อนนะครับอันนี้คือเนื้อนะเนื้อสีผึ้ง
สีพึ่งขาว
ขาวนะครับสีผึ้งขาวด้านหลังก็อย่างนี้นั้นด้านหลังเนี่ยนะคล้ายกับเนื้อนะเนื้อบนนะฮะนะคล้ายกับเนื้อเทียน นะ
เป็นตัวนำเป็นองค์นำฤกษ์ครับ
องค์นำฤกษ์
จะด้านหลังจะเป็นภาพสีเหมือนกันหมดครับ
เหมือนกันหมดนะครับภาพสีเหมือนกันหมดมาที่เนื้อผงน้ำมันเกสร
ใช่ครับ
น้ำมันเกสรเนี่ย
นี่ครับ
นี่ฮะจะออกเหลือง นะจะออกเหลืองนะออกเหลืองแบบนี้แล้วด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นะน้ำมันเกสรนะน้ำมันเกสรที่คุยกับเฮียกู้ไปแล้วอันนี้โดดเด่นก็คือว่า นะสิ่งที่เด่นนะคือเรื่องของ น้ำมัน
ครับครับ
ที่เป็นเกสรดอกไม้นะฮะ
อ่าเกสรดอกไม้
นะก็มีมวลสารว่านอะไรต่างๆเยอะ
มีทุกรายการ
นะที่เด่นหน่อยออกสีเหลืองก็คือขมิ้น
ขมิ้นขมิ้น
นะขมิ้นนี่ความพิเศษของขมิ้นเป็นยังไงฮะเฮียกู้
ก็จริงๆแล้วก็แค่กันคุณไสยกันสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ
อ๋อ
นะฮะ
นะฮะ
แล้วก็จะมีว่านอย่างอื่นที่ผสมรวมกันไปก็จะมีเยอะ
ครับนะอ่ะนะสิ่งที่ มีกระแสแล้วคนอยากได้มากน้ำเต้าฮะนะท่านก็รู้ฮะว่าน้ำเต้าเนี่ยทาง นักสะสมหรือชาวจีนเนี่ยเขายึดถือน้ำเต้าเป็นเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภเพราะว่าน้ำเต้าเนี่ยมีเอกลักษณ์อย่างก็คือว่านะด้านบนเนี่ย จะแคบนะลงไปด้านล่างจะกว้างนั่นเนี่ยเก็บเงินเก็บทองอยู่ฮะไม่ไหลออกก็น้ำเต้านะน้ำเต้าเป็นเครื่องรางของขลังรุ่นนี้เขาทำเป็นแบบเนื้อชั้นหมากนะฮะแล้วจำนวนสร้างผมว่าไม่เยอะฮะแค่ 2,564 เท่าปีพศเนาะ
2,064 ครับผม
เท่าปีพศฮะนะ มาถามคุณปุ้ยเพราะคุณปุ้ยรู้เรื่องน้ำเต้าเป็นอย่างดีคุณปุ้ยนะน้ำเต้าว่าไงฮะคุณปุ้ย
ครับจริงๆจริงๆน้ำเต้าเนี่ยนะ
อืม
มันกันพวกคุณไสย
อืม
นะฮะคุณไสยทุกๆอย่างนะครับที่จะมาเข้าตัวเอง
ครับ ครับ
โดยเฉพาะคนที่อย่างสมมุติว่าชอบเดินทางไปในจุดที่ ในจุดที่ผ่าน ทางสามแพร่ง
ครับ
ทางโค้งหรือว่ามีบ้านอยู่ใกล้ทางพวกเนี้ยนะฮะส่วนมากเขาจะมีพวกเนี้ยติดไว้
ครับ อืม อืม
ตามบ้านตามรถหรือว่าแขวนไว้กับตัวเองครับ
อืมครับ
นะฮะ มันจะป้องกันพวกนี้ได้ ก็เชื่ออย่างนั้นนะฮะแล้วก็จะดูดซับนะฮะจะดูดซับ
อืม อ๋อ อืมครับนะเฮียกู้ฮะผมได้ดูน้ำเต้าเนี่ย
ครับครับ
รู้สึกว่ามวลสารน้ำเต้าจะค่อนข้างเยอะทีเดียว
มากมายฮะ
นอกจากนั้นยังมีแบงค์ด้วย
แบงค์อันนี้คือ เป็นแบงค์หลวงพ่อคูณที่เสกอะสมัยตอนท่านอยู่ ยังมีเป็นกระปุกเลย
อ๋อ ยังมีเพราะว่า
มี
เฮียกู้เนี่ย
อยู่กับหลวงพ่อ
อยู่กับหลวงพ่อคูณมา
ครับครับ
นั้นอะไรพิเศษพิเศษของหลวงพ่อคูณเฮียกู้มี
ก็ มีใส่ให้
นะมีใส่นะครับนี่องค์นี้จะเห็นชัดหน่อยนะฮะ
จะมีอ่ะ
พอดีว่า
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบงค์อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นจีวรของหลวงตา
โอ้นี่ครับนะท่านจะเห็นนะอันเนี้ยผมเห็นแวบๆเลยต้องถามเฮียกู้เพราะเห็นแบงค์อันนี้น่าจะเป็นแบงค์ร้อยนะ
ครับแบงค์ร้อยรุ่นเก่า
แบงค์ร้อยรุ่นเก่านะครับแล้วก็มีนะจีวรนะจะโชว์น้อยโชว์มากขึ้นอยู่กับอะไรฮะเฮีย นะ
คือ
คือมันลงไปในเนื้อ
อัด มันหยุดคือคล้ายๆว่าเราอัดอะ
เราผสมลงไปในเนื้อเลยใช่ไหม
ครับ ครับผม
ไม่ได้เอามาโรยที่หลัง
ไม่ได้โรยไม่ได้โรย
ไม่ได้โรยที่หลังฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะฝังไปอยู่ด้านในก็ได้
ครับ ครับ
นะครับนี่ฮะนอกนั้นเนี่ยข้างในยังมีกลิ่งด้วยโอ้มีจริงๆฮะโอ้ยดังด้วยนะ
ดังครับต้องดังทุกลูก
ดังนะครับเนี่ยดังจริงๆฮะ นะกลิ่งใส่เพื่ออะไรฮะเฮียกู้
ใส่ ให้คล้ายๆว่าให้มีเสียงเงินเสียงทองตลอดเวลาไง
ให้มีเสียงเงินเสียงทองตลอดเวลา
ให้เข้ามาอะไรเงี้ย
โอ้นี่เป็นเคล็ดด้วยนะ
เป็นเคสเป็นเคส้
โอ เคล็ดลับด้วยนะครับนะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยใช่ไหม
ครับผมครับผม
ตามความเชื่อนะกลิ่งนะน้ำเต้า
ครับครับ
นะมีกลิ่งด้วยนะครับนะนี่รุ่นนี้แม่สุดยอดจริงนะแล้วก็ด้านนี้เป็นนะเขาเรียกอะไรให้เฮียกู้ที่เอามาแปะ
เป็ นยันแล้วเป็นโค้ดหมายเลข
อ๋อยันและโค้ดหมายเลขนะ
ครับ
อันนี้
เป็นอักขระ9ตัวของหลวงตาที่หลวงตาใช้ประจำอะครับ
อักขระ9ตัวที่หลวงตาใช้ประจำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นอักขระ9ตัว
อักขระ9 ตัว
ที่หลวงตาได้มาจากครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อโสม
หลวงพ่อมุม
หลวงพ่อมุมอะไรพวกนี้ครับ
ครับแล้วก็มีโค้
มีโค้ด
ดตัววอ
ตัววอครับ
แล้วก็มีเลขซึ่งเป็นเลขไทย
เล ขไทยคือรันเลขครับรันเลขทุกองค์ทุกลูก
รันเล ขนี่จะไปหยุดอยู่ที่ 2564มีเลขเกินไหม
ใช่ครับ
ไม่มี
<laughs> ไม่เกินนะ
ไม่เกินไม่เกิน
เนี่ยผมจะหลอกถามเฮียกู้ถ้าเฮียกู้บอกว่าเกินแสดงว่าเฮียกู้ทำเกิน
ไม่ ไม่ ไม่ทำ
ไม่เฮียกู้ไม่มีทำเกินแล้วก็ไม่มีทำเผื่อครับคือถ้าเสียหายก็คือเสียหายเลย
เหรอ คือเป๊ะเลย
เป๊ะครับ
เออ
ไม่มีเกินนะครับนะนี่เราให้เห็นนะครับนะแล้วทำไมถึงทำเนื้อเดียวฮะสำหรับ เนี่ยฮะนะ
ไอ้ตรงนี้ก็คือผมอยากรักษาไอ้คำ
น้ำเต้า
เอกลักษณ์
หมากของหลวงตาไว้ไม่อยากให้ทำหลายเนื้อเพราะว่าคำหมากเนี่ยเปรียบเทียบก็เหมือนคำหมากของหลวงตาเป็นคำหมากสร้างวัด
อืม อืม ครับ
สร้างบูรณะวัดของหลวงตาครับผม
ครับ โอ้ เอาละครับนะวันนี้นะเดี๋ยวเอามานะเรื่องของคำถามสัก 2-3 คำถามนะครับนะที่ถามเข้ามานะฮะผมจะได้นะนี่ก็จะ1 ชั่วโมงแล้วนะครับอ่ะนะคุณอนันต์ ตังเมพิมพ์เข้าไปหลวงตาขึมเลยครับไปมาเมื่อกี้ครับนะคุณวินคุณแก๊ป FC พระผงครับ คุณตังเมชื่อกลุ่มอะไรนะครับคุณอาร์ต FC ปันหน่อยแล้วก็ป๋าปุ้ยนะปุ้ย นะโอเป็นป๋าเป็นน้ำไปหมดแล้วนะครับนี่นะคุณบุญรอดนะครับแล้วก็คุณนะคุณนัทนะเช่าหาที่กลุ่มหลวงตาขึมได้ครับนะหนูไฟฟ้าคุณต้น นะคุณอนันต์ทำจริงจะได้ใช้ครับอาจารย์สั่งจองได้ทางไหนครับอาจารย์อ้าวสั่งจองได้ทางไหนครับ
สั่งจองได้ทาง ศูนย์จองมีทั้งหมด16ศูนย์ด้วยกันนะครับ
16 ศูนย์
ครับผม
ครับอ๋อ
ขอแผนมาให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
16 ศูนย์ นะตามนั้นนะครับตามนั้นนะหลักๆฮะ16 ศูนย์อ่านชื่อหน่อยฮะ
16 ศูนย์ก็มี1คเนศวรโชคดีนะครับหน้าเฟซนะครับ
นะ ครับ ครับ
2คุณเปเล่อาทิตย์ชัยพิมพ์นะครับ
ครับ
3เจษดาบารมีหลวงตาขึมวัตถุมงคลอีสานใต้นะครับ
ครับ
4คุณอันอันนะครับ
อืม
5คุณดุ ดีมดวงเศรษฐีนะครับ
ครับ
6คุณอดิศรลุ่งแก้ว7ดาบจอมลำน้ำมูลนะครับ8คุณทรงธรรมแจ่มใส
ครับ
9ธีรพงศ์ปราบภัยนะครับอันนี้เป็น
ครับ
กรรมการวัดอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
10คุณสศินะครับ
ครับ
11คุณธนาแก้วที
ครับ
12ครูอาร์มนะครับ
ครับ
13แอดตูนนะครับ
ครับ
14คุณวิเชษนะครับ
ครับ
15คุณกี้นะครับพรหมพิริยานะครับใช้ชื่อเฟซภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ ครับ
16บารมีหลวงพ่อหนุนนะครับหนุนวาสนาครับผม
ครับ ครับ
ยังมีให้จองกันอยู่ได้เนื้อล่างๆแล้วนะครับตะกรุดเงินคู่ตะกรุดทองแดงคู่นะครับ
เนื้อล่างๆครับ
นอกนั้นเต็มทุกรายการนะครับ
ฮะใช้เวลาในการ
เรา จะปิดจองวันที่ 10ครับ
ปิดจอง วันที่10นี้
ครับ
ปิดจอง
ครับ
รับพระเมื่อไหร่ฮะ
รับพระวันที่12ตุลาปลุกเสกวันที่12ตุลาครับ
12 ตุลาปลุกเสกแล้วรับพระ
รับพระได้เลยครับ
ได้เลยนะ12 ตุลาใช้เวลาไม่นานนะเฮียกู้นะ
ครับ
ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าดูแล้วนะพระเสร็จหมดหรือยังฮะ
เสร็จหมดนะฮะ
เสร็จหมดแล้วนะโอ้นะฮะพระเสร็จหมดแล้วนะครับนะก็รอเข้าพิธีปลุกเสกเท่านั้นนะครับนะคุณแก๊ปมีรูปแบบรายการแจกไหมครับนะ
ครับ
อ๋อมีครับมีครับ
มีนะฮะคุณสุเทพให้ความรู้มากบางอย่างไม่เคยรู้ครับนะไม่รู้หรอกฮะเพราะว่านะเฮียกู้เป็นคนเก่าฮะนะอธิบายได้นะครับคุณมิมิแก้วคงสวัสดีครับ คุณพจน์นะแชร์ให้แล้วอาจารย์นะฮะอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับคุณธีรวัฒน์คุณนิทัศน์หนูไฟฟ้าศูนย์คุณแดงมีไหมครับ ศูนย์คุณแดงมีไหมนะเขา <laughs> ไม่รู้ว่า ยอดหมดแล้ว
ยอดเต็มหมดแล้วครับ
นะคุณสลายุทธพระจะออกเดือนไหนบอกไปแล้วนะฮะ
12 ตุลานะครับ
12 ตุลานะฮะคุณต้นสินสูงเนินนะสาธุอ้าวนะฮะท้ายนี้นะครับคุณนะไล่ไปทีละท่านเลยนะฝากอะไรถึงวัตถุมงคลรุ่นนี้ฮะคุณปุ้ย
ก็เหลือวัตถุมงคลนะครับอีกไม่เยอะก็มีแค่ตะกรุดเงินกับตะกรุดทองแดงนะครับแล้วก็มีน้ำ
ครับ ครับ ครับ
เต้า
เต้าผมว่าใครได้ฟัง เรื่องของน้ำเต้าเรื่องของมวลสารอะไรในวันนี้นะครับผมว่า ลองพิจารณาดูนะครับผมว่าน่าเก็บสะสมมากๆนะครับ
ครับ
เพราะว่ามวลสารแต่ละอย่างนี่โหเฮียกู้แกใส่แบบสุดๆจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปในข้างต้นนะครับก็คือ
สุดยอด ครับ
มวลสารที่ด้านใน ตัวองค์พระนะช่วงกลางๆนะครับ
ครับ ครับ
คือเราเน้นที่ให้เห็นโอปอเราเลยใส่ เกศาหลวงตาไว้ตรงกลาง
ครับ ครับ
คือบางองค์อาจจะไม่เห็นนะแต่บางองค์ก็อาจจะมี
ครับ
ทะลุออกมาได้
ครับ
อาจจะเห็นได้นะเพราะมันสร้างจำนวนมากนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผมว่า
ครับ
ชุดนี้น่าสะสมทีเดียว
ครับนะคุณนะเฮียกู้ครับ
ครับ วัตถุมงคลชุดนี้
ครับ
เป็นเอาไว้ยอดเยี่ยมกันแล้วกันเก็บเอาไว้อนาคตอ่ะไม่จนอ่ะ
ครับ
เอาสั้นๆดีกว่า
เอาสั้นๆนะเฮียกู้ลายไทยฮะนะมาที่นะคุณนัทนะครับคุณณัฐวัฒน์เดี๋ยวตอบด้วยนะครับเขาถามมาว่าชื่อรุ่นอะไรด้วยนะครับอ่ะนะเฮียวัฒน์ฮะ
ครับผม ครับผม
ชื่อรุ่นนะครับสมเด็จปกโพวรธมโมนะครับรุ่นรวยสมปรารถนานะครับรุ่นรวยสมปรารถนาครับผม
ครับนะอ่ะนะทุกท่านกราบลาไปเลยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะอ่ะนะฮะ ท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เราสัญจรมา นาด้านนอกนะครับได้มีโอกาสมาที่โรงงานปั๊มพระโบราณของคุณกู้ลายไทยผมเชื่อว่าหลายท่านคงได้ความรู้ในการ ที่ได้ติดตาม เรื่องราวของวัตถุมงคลในวันนี้นะครับท่านสามารถจะติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยง 1 ชั่วโมงเต็มนะครับแล้วก็ยามค่ำคืน 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มอีก 1 ชั่วโมงฝากไว้กับ YouTube นะครับ KAMPNEWS Kampeenews นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ลงไว้ อันนี้ก่อนไปปั๊ม ต้องซอยก่อนเหรอ
ซอยก่อนค่ะแล้วก็ผสม
อันนี้ก้นครก
อันนี้เป็นเนื้อ
ก้นครก
ก้นครก
ครับ
ก่อนที่จะ
จะมารวมกันเนี่ย
มารวมกันต้องซอยก่อน
ต้องซอยก่อน
แล้วก็เอามารวม
มารวมอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ถึงไปชั่ง
ถึงจะช่าง
แล้วก็เอาไปปั๊ม
ครับ เนี่ยลูกสีเนี่ยมองดูเลยนะอันนี้ก้นนะก้นครกหมดนะ
นะฮะ อ๋ออันนี้ต้องมาผสมแล้วรวมกัน
ครับครับต้องมาผสมรวมกัน
อ๋อ นะขั้นตอนไม่ง่ายเลยนะครับ
ตะกรุดที่ปักอะอยู่ไหน